สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Demon Slayer Tower Simulator เอ้ยไม่ใช่ Tower Simulator สิ Tower Defense นั่นเองนะครับ เราก็อยู่กับเกม Tower Defense นั่นเองนะครับนะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ เงินอยู่เท่าไหร่ เงินอยู่180กว่าเองเราก็จะเก็บเงินมาสุ่มตรงนี้นะเพราะผมอยากได้มากเลย แล้วพวกนี้อุซุยอะไรอุซุย โดมาเนสโกอะไรเงี้ยอยากได้
มีเนซุโกะชีพเหนื่อยด้วย จ้าวันนี้
เราก็จะไปเล่นกันเลยนะครับ แล้วก็จะไปเล่นกันเลยนั่นเองนะครับ
ตอนนี้
เราก็จะไปเล่นเลยนั่นเองนะคะไม่สนอะไรทั้งที่สิ้น
โต นอนสิ มันคือแบบมันมืด
มีน้ำให้พี่กินบ้าง หวานนะไม่มี
โตบอกไปด้วยว่า
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปเล่นนั่นเองนะครับใครก็ไม่รู้กระซิบข้างหูนิสัยก็ไม่ดี
ยังไม่หาย
ไม่ใช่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 
ใช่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 
ไม่ใช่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 
ใช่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 
คลิปนี้ไม่สนุกหรอกไม่ต้องกดไลค์
สนุกสนุกสนุก
ไม่ต้องกดไลค์หรอกคลิปเนี่ย
สนุกมากๆเลยเพราะจริงๆแล้วผมจะไม่ลงคลิปนี้ <laughs> ผมแค่อัดไว้เฉยๆแหละไม่ได้จะอัปโหลดลง YouTube
อาปูจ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 ูอีพีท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 ี
บากาลูกุลูกูกูกูอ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 ู โกตาซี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 โนกายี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 โปกาปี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 ลากาลี
อัดคลิปใหม่เลยพี่โต
เว ดีมงกาชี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 
คลิปใหม่เลยสิ
ยงกายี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 อังอังอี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 กังกังกีบิงบิงปิงปี ปิงปิงปิงปี บิงบิงบิงบีบิงบิงบิงบีตัวฮิวมา ว่า ฆ่ามันเลยทันจิโร่ เก็บ เลย
อสุ
ฆ่ามาเลยทันจิโร่ และเนสโกะช่วยกันฆ่ามันเลย นะ อย่าให้มันหนีไปได้หรอก ฮ่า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  เนสโกะจัดการเลย เดี๋ยวผมจะช่วยเองครับ รุ่นพี่ทันจิโร่ จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย คลิปนั้นจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยเพราะพี่เทนเนี่ย
เออ
ไปในครัวสิ คลิปจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์เป็นในครัวกัน
กัน
อะไรฉันบอกแล้วว่ายังไม่ได้จะลงคลิปนี้สักหน่อย
รู้ หมายถึงให้พี่โจ้อะไปฟาร์มใน ห้องครัวเดี๋ยวพอจะอาบ